สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเรนจะมาสาธิตวิธีการทำขนมไทยหนึ่งชนิดนะคะที่มีรสชาติอร่อยทำไม่ยากนะคะและขนมชนิดนี้นะคะก็คือสังขยาฟักทองค่ะ
Ingredients ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ We're gonna put the measurements in the description box below. อัตราส่วนจะอยู่ในกล่อง description นะครับ Let's get started. เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ
เราจะมาเริ่มต้นจากการเตรียมฟักทองก่อนเลยนะคะโดยการล้างให้สะอาดนะคะผิวข้างนอกแล้วก็ฟักทองที่เราจะใช้เนี่ยเป็นฟักทองที่แก่แล้วนะคะวิธีการเช็คก็คือให้กลับด้านของตัวฟักทองนะคะที่ก้นเนี่ยให้ใช้นิ้วจิกลงไปถ้าจิกไม่เข้าแสดงว่าฟักทองของเราแก่จัดนะคะหลังจากนั้นเนี่ยใช้มีดนะคะมาตัดข้างบนนะคะให้เป็นฝาจะเป็นวงกลมก็ได้จะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ใช้ช้อนตักตัวใยของเขานะคะแล้วก็ตัวเม็ดออกมาให้หมดนะคะหลังจากนั้นนำไปล้างให้สะอาดข้างในอีกทีนะคะแล้วก็คว่ำทิ้งไว้จนกว่าจะแห้งค่ะ สำหรับตัวสังขยานะคะในอ่างผสมให้ใส่ไข่เป็ดและไข่ไก่ลงไปนะคะคุณสมบัติของไข่ทั้งสองชนิดจะต่างกันนะคะส่วนตัวไข่ไก่เนี่ยจะมีคาวน้อยนะคะกลิ่นคาวน้อยแล้วก็มีความนิ่มนะคะแล้วนุ่มมากกว่าส่วนในเวลาเดียวกันนะคะไข่เป็ดเนี่ยจะทำให้เฟิร์มมากขึ้นและเหนียวมากขึ้นนะคะเราจะใช้ทั้งสองชนิดนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ใส่น้ำตาลปี๊บอย่างดีลงไปนะคะตามด้วยใบเตยนะคะใช้มือสะอาดเนี่ยนะคะลงไปขยำแรงๆเลยนะคะให้น้ำตาลละลายนะคะแล้วก็ให้ไข่เนี่ยแตกตัวกันดี พอหลังจากนั้นนะคะเราจะใส่เกลือป่นลงไป นะคะแล้วก็ขยำแรงๆอีกเหมือนเดิมนะคะ พอขยำแรงๆแล้วเริ่มเห็นฟองนะคะไม่ต้องกลัวว่าสังขยาเราจะมีฟองแบบพรุนนะคะเดี๋ยวเราจะต้องนำไปกรองอีกทีนะคะพอได้ที่แล้วให้ใส่หัวกะทิลงไปขยำลงไปแรงๆเลยค่ะให้ทุกอย่างเข้ากัน พอเข้ากันเรียบร้อยนะคะก็จะได้อย่างที่เห็นนะคะจะมีฟองเยอะๆอย่างนี้สามารถพักทิ้งไว้นะคะแล้วก็ตักฟองออกก็ได้หรือว่าถ้าจะให้รวดเร็วขึ้นนะคะก็กรองนะคะด้วยผ้าขาวบางก็ได้นะคะหรือว่าถ้ามีถุงกาแฟเนี่ยก็ใช้ถุงกาแฟได้เพราะว่าถี่ดีนะคะก็ให้กรองค่ะ พอกรองเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเห็นว่ายังมีฟองเล็กน้อยนะคะจะตักออกก็ได้นะคะแล้วก็ทิ้งไปนะคะเพราะว่าสังขยาเราเนี่ยจะได้มีหน้าที่เนียนนะคะ พอได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำมาเทนะคะค่อยๆเทเบาๆเดี๋ยวจะมีฟองนะคะเทลงไปในตัวฟักทองนะคะที่เราคว้าและล้างสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยและเหลือที่ไว้นิดนึงนะคะไว้ข้างบนเป็นขอบนะคะเพราะยังเดี๋ยวต่อไปเวลาเรานึ่งเนี่ยเขาจะฟูขึ้นมานะคะ แล้วเราจะนำมาใส่ในชามนะคะ จะเป็นชามอลูมิเนียมหรือว่าสเตนเลสสตีลก็ได้นะคะ หรือไม่มีจริงชามอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเจาะรูจะยิ่งดีนะคะ สาเหตุที่เรานำมาใส่ชามนะคะ เพราะว่าเวลาเรานึ่งเนี่ย ฟักทองอาจจะแตกตัวได้นะคะ แล้วก็แบะตัวออกนะคะ เวลาเรามีชามมาลองเนี่ยจะทำให้เหมือนแบบมีเหมือนเป็นกาดนะคะ เหมือนเป็นตัวอะไรที่เขาจะ protect ไม่ให้ตัวฟักทองเราแตกนะคะ หลังจากนั้นนะคะในซึ้งที่มีน้ำเดือดพล่านเลยนะคะ เราน้ำเดือดจัดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ฟักทองเนี่ย เป็นซึ้งนะคะ ให้วางซึ้งลงไป วันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าลินเนี่ยอาจจะนึ่งแบบแปลกๆหน่อย เพราะซึ้งที่เรามีนะคะ เป็นซึ้งเล็กนะคะ เราจะทำการกลับตัวซึ้งนะคะ แล้วปิดฝานะคะ เป็นทางแก้ที่ดีที่สุดในจุดนี้นะคะ แล้วเราให้ปรับไฟนะคะ ตอนนี้เป็นไฟกลางอ่อนค่ะ เราจะนึ่งฟักทองไปอย่างนี้นะคะ ทั้งหมดเวลาทั้งหมดนะคะ ประมาณ 45 นาทีนะคะ แต่ประมาณ 20 นาทีนะคะ เราต้องเปิดขึ้นมาดูก่อนนะคะ บางทีอาจจะร้อนเกินไปแล้วล้นนะคะ หลังจาก 20 นาทีผ่านไปนะคะ ลินก็จะเปิดดูรอบนึงนะคะ ให้ความร้อนเนี่ยที่เขาร้อนมากๆเนี่ยออกไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดต่อไปใหม่นะคะ แล้วก็นึ่งไปอย่างเงี้ยนะคะ ให้ครบ 45 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของฟักทองของเรานะคะ บางทีถ้าฟักทองของเราลูกใหญ่เนี่ยอาจจะนึ่ง ไปถึง 1 ชั่วโมงนะคะ วิธีการเทสนะคะ ตอนจบแล้วเนี่ยให้จิ้มไม้ลงไป ถ้าไม้เราดึงออกมานะคะ อย่างง่ายดายแล้วไม่มีน้ำแล้วนะคะ เป็นน้ำที่สังขยายังไม่สุกนะคะ แสดงว่าฟักทองของเราสุกเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำฟักทองของเราเนี่ยวางทิ้งไว้นะคะ ในตะแกรงก็ได้นะคะ จนกว่าฟักทองของเราเนี่ยจะเย็นสนิทนะคะ แล้วค่อยนำมาตัดเป็นชิ้นค่ะ ส่วนมากแล้วนะคะ สังขยาฟักทองของเราเนี่ยนะคะ เขาจะเสิร์ฟคู่กับฝอยทองนะคะ ฝอยทองเนี่ยนะคะ สามารถทำเองได้หรือสามารถหาซื้อได้นะคะ ค่อนข้างที่จะง่ายถ้าอยู่ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็มาทานคู่กันค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ขนมไทยนะคะ ลองทำดูค่ะ ถ้าไม่อยากทำเป็นลูกนะคะ สามารถทำเป็นถาดก็ได้นะคะ และอย่าลืมลองทำดูนะคะ
And if you've made something from our recipe, don't forget to share a photo of it on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag #RinsCookbook. Thanks.
เรนหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้ของเรนนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ
แล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพสวยๆที่ทุกๆคนทำตามสูตรคุณรินด้วยนะครับ ส่งมาได้ทุกระบบเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ hashtag ที่ RinsCookbook ด้วยนะครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการสูตรเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถติดตามบล็อกลินได้นะคะที่ rinscookbook.blogspot.com แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!